ากได้เพชรต้องมาโศกา น้ำตาเล็ดนึกว่าเสร็จ ก็ยัง ไปโดนเขาล้อ อีกซ้ำ น้องไม่จำไว้บ้าง อย่าไปลงเลิงกลับเพื่อนทางที่เองรักจริง กลับทิ้งทาง ต้องมานั่งช้ำใจ ติว่าพี่จน จะจนนี้ แล้วเศรษฐีเป็นไง เขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาไร เอ้ยมันสะใจ มินอ กลับมาเสียเธอ คนด
โอ้โหลูกคอดีจริง
ี รักพี่นี้ต่อ
นี่นี่เนี่ย
พี่ยอมรับเต้นเข้าเวนรอ โรคคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ พี่จะขอรับเองอิอิ